ฮือฮานักร้องสาวรับหนุ่มคนสนิทถึงสนามบินแต่ละช็อตหวานเวอร์ หวานกลางสนามบินทั้งโอบทั้งจับมือ หัวใจพองโตโลกสีชมพูสุดๆค่ะสำหรับธัญญ่า อาร์สยาม นักร้องสาวเสียงดีที่ยอมรับเปิดใจให้หนุ่มทางธุรกิจชาวลาว อาโล่ยกให้เป็นหนุ่มคนสนิทคุยกันได้ทุกเรื่อง เขาปกป้องตนได้โดยเราจะเห็นโมเมนต์สวีทสวีทของพวกเขาอยู่เรื่อยๆผ่านโซเชียล ยิ่งวาเลนไทน์ที่ผ่านมาก็หวานมากเวอร์จนเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงแซวสนั่น ล่าสุดสาวธัญญ่าได้เผยโมเมนต์ไปรอรับหนุ่มคนสนิทถึงสนามบินโอบกอดกันด้วยความคิดถึง พร้อมข้อความบอกว่าได้เจอกันแล้ว อีโมจิหัวใจสีขาวและใบหน้าความรัก และบอกว่ากว่าจะได้เจอกัน @อาโล่ ธัญญ่า อาร์สยาม ธัญญ่า อาโล่ ท่ามกลางแฟนคลับแห่กดไลค์และคอมเมนต์ชมความน่ารักของคู่นี้จำนวนมาก